พี่น้องวันนี้แม่น้อยจะเฮ็ดพะแนงนะคะ พะแนงเนื้อใส่แอปเปิลเขียวนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนก่อนนะคะ ใส่น้ำมันตั้งไฟให้ร้อน จากนั้นเราก็จะใส่พริกแกงพะแนงลงไปผัดนะคะ นี่ค่ะ ใส่พริกแกงลงไปนะคะ ผัดพริกแกงก่อนนะคะ ให้พริกแกงหอมก่อนนะคะ มื้อนี้เราจะบ่ใส่เป็นกะทินะคะ วันนี้เราจะทำเมนูที่ไม่เป็นกะทิ แต่เราจะใช้เป็นวิปปิ้งครีมแทนนะคะ วิปปิ้งครีมเนี่ย เวลาเรามาเฮ็ดเป็นพวกแกงกะทินะคะ มันจะข้นมากค่ะ มันจะข้น ข้นกว่ากะทิเลย แล้วก็มีความมันกว่ากะทินะคะ สำหรับความรู้ใหม่ที่จะให้พี่น้องนะคะ วิปปิ้งครีมบ่แม่นว่าเอามาเฮ็ดแต่กับข้าวได้นะคะบ่แม่นว่าเอามาเฮ็ดแต่ขนมได้นะคะ เอามาแทนกะทิได้นะคะสำหรับสาวๆที่อยู่ในต่างประเทศนะคะ ที่ไปหาซื้อกะทิในห้างฝรั่งแล้วมันบ่มี แล้วเราไปซื้อเจอแต่กะทิเทียมน่ะ กะทิที่มันผสมครีมอ่ะเราอย่าไปซื้อเลยดีกว่าเราซื้อวิปปิ้งครีมแทนนะคะ มันแซ่บกว่ากะทิอีกนะคะ พอผัดหอมแล้วเราก็จะใส่วิปปิ้งครีมลงไปค่ะ ค่อยๆใส่นะคะเราจะผัด ค่อยๆละลายพริกแกงออกนะคะ มันจะได้ความหอมแล้วก็ความแซ่บ นี่ค่ะ ใส่วิปปิ้งครีมลงไปค่ะ แทนกะทิได้แล้วก็แซ่บกว่ากะทินะคะ มันกว่าอีกด้วยนะคะ นะคะ เห็นไหมคะ จากนั้นเราก็จะใส่เนื้อลงไปค่ะ ใส่เนื้อลงไปผัด เนื้อออกมาจากช่องฟิตนะคะ ดังนั้นต้องรอนิดหน่อย ดังนั้นเราก็จะเติมน้ำนิดนึงนะคะ เพราะว่าในตัววิปปิ้งครีมเนี่ยเขาจะข้นมากเลยค่ะ ใส่นิดเดียวจะข้นมาก ดังนั้นเราจะเติมน้ำลงไปนะคะ เพื่อละลายความข้นมันออกมานะคะ เนี่ย เค็มมีข้นมากนะเห็นเห็นบ่ข้นเลยล่ะ เราก็จะ ทิ้งเนื้อไว้ ให้มันร้อนก่อนนะสุกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะหั่น หั่นแอปเปิลเขียวรอนะคะ ปรุงก่อนเลยนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ พะแนงจะออกหวานนิดๆ ในส่วนของมีหน่อยนะคะ รสดีค่ะ นิดหน่อย ซอสปรุงรสค่ะ พอนะคะอย่าเพิ่งใส่เยอะ จากนั้นเราก็จะหั่น แอปเปิลลงเลยนะคะ แอปเปิลแม่น้อยจะบ่หั่นไว้นะคะ แอปเปิลแม่น้อยจะมาหั่นที่หลัง หั่นตอนเขาจะใส่หม้อเพราะแอปเปิลนี่ถ้าเขาหั่นไว้ปั๊บ มันจะมันจะดำนะคะ มันจะบ่น่ากินนะคะ ดังนั้นเราก็มาเฮ็ดไปน้ำหั่นไปน้ำนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย อันนี้ล้างแล้วนะคะ แอปเปิลเขียวนี่เวลามาแกงจะแซ่บมากเลยค่ะ แม่จะเฮ็ดสักสามหน่วยนะคะ ใส่สักสามลูก เน้นกินผักนะคะ ใส่เนื้อนิดหน่อย จะเป็นพะแนง คลุกคลิกคลุกคลิกนะคะเขาก็จะใส่แล้วก็ต้มไปก่อนนะคะ ต้มไปสักพักเดี๋ยวชิมค่ะชิมเลยนะคะเดี๋ยวเขาจะคอยทิ้งไว้ให้มันให้แอปเปิลยุบตัวลงนิดนึงก็ซื้อว่าใส่ได้นะคะ พอเลยค่ะเดี๋ยวมันจะมีรสเปรี้ยวออกมาจากแอปเปิลน้ำแห้งแสบนะคะ ค่ะ พะแนงเราก็ได้ที่แล้วนะคะน้ำเอาน้ำคลุกคลิกบ่ต้องน้ำลายนะคะเขาก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปนิดนึงนะคะในตอนที่เขาจะยกออกจากหม้อนะคะ กับพริกนะคะนิดหน่อย ไม่น้อยแบ่งใส่สองเทือนะคะ อีกส่วนหนึ่งจะแบ่งตอนแต่งจานเดี๋ยวเขาก็จะปิดไฟแล้วก็เอาไปเทใส่จานให้พี่น้องเบิ้งนะคะเสร็จสับเรียบร้อยค่ะสำหรับพะแนงเนื้อใส่แอปเปิลเขียวนะคะเมื่อนี้หน้าตาน่ากินบ่คะรสชาติจะออกอะ อร่อยกลมกล่อมเลยค่ะจะมีเปรี้ยวนิดๆของแอปเปิลนะคะและแอปเปิลก็บ่เปื่อยแห้งนะคะเอาพอดีพองามเวลากินมันก็จะเป็นกรุบๆอยู่นะคะก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะหนึ่งไอเดียหนึ่งความรู้แบ่งปันให้พี่น้องนะคะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ